โอ้พอเห็นไอศครีมดีใจใหญ่เลย เออ
ไปค่ะ
เห็นไอศครีมนี่แหละก็เรียกว่าเป็น ความต้องการของเด็กๆโอ้ดีใจใหญ่เลย เอา อ่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์เลยลูก ฝาก บอกเลย ยกมือยกมือยกมือด้วยยกมือด้วยยกมือด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้พัก
เดี๋ยวเลย
อ๋อ พอเที่ยวเหนื่อยแล้วพาน้องดีโด้น้องดีด้ามาเที่ยว มาเที่ยวเหนื่อยแล้วก็มาหยุดกิน
มีคนจะอร่อยมีของหนู
<laughs> มากิน ไอศครีม อร่อยไหมอร่อยไหมลูก ทำไมล่ะลูก นั่งนั่งนั่งด้วยกัน
พ่อไม่นั่ง
มา
หนูก็ไม่นั่ง
อร่อยไหมลูกดีโดอร่อยไหมคะอร่อยมากเลยเขาเรียกอะไรลูก ไอติมอ๋อไอติมค่ะอ๋ออร่อยมากเลยลูก อืม โอ้กินอร่อยไหมเลยกินอร่อยจังเลยดูลิ้นออกมาด้วยโอ้คนเก่ง พาน้องดีโดดีด้าวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยว เขาเนิน เที่ยวค่ายเนินวง แล้วก็มาพัก อยู่ที่
น่ารัก
ศาลเจ้าหลักเมืองในค่ายนะฮะ ในค่ายเนินวงเพราะว่าสร้างมาตั้งแต่
2 พ.ศ. 2377
พ.ศ. 2377พร้อมกับ การสร้าง ที่ค่ายเนินวง ดูได้นะครับดู โอ้อร่อยมากเลยยกมือได้ลูก ฝากติดตาม พูดเลยฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกดไลค์ติดตามนะครับ